Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Bluearchive นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เปิดเป็นวันแรกนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดมาเล่นก็โหลดกันมานะจ๊ะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียวครับ ไม่เชื่อก็ดูหน้าปกผมเลยครับ คือแบบเบิ่มๆล่ะครับ คือลือล่ะครับ คนนี้นะครับ ผมขอจองลักกัน และสำหรับใครที่โหลดมาแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะรีหาตัวอะไรดี หรือตัวไหนที่มันอยู่ในระดับ S นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งตัวที่ควรจะรีหาในตอนเริ่มเกมนะครับ เพื่อที่เราจะได้เนี่ยผ่านด่านง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับตัวละครนะครับก็ดูดิครับ โอ้โห เข้ามานี่คือแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมดูในเว็บเกมเขาอะครับ มันมีแค่ 15 คนใช่ไหมนะครับ ไอเราก็นึกว่ามันมีแค่ 15 คนแต่ที่ไหนได้นะครับ พอเข้ามาดูคือแบบเต็มระบบเลยอะครับ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะบอกตัวละครที่มันอยู่ใน rank S กันก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดไล่เรียงมาตั้งแต่ rank S rank A rank B rank C เนี่ยคลิปมันจะยาวแน่นะครับ โดยตัวแรกนะครับใน rank S นะครับก็ขอแนะนำเป็นโนโนมิในตำแหน่ง striker นะครับ2ดาว ulti นะครับก็จะสร้างความเสียหาย 821% นะครับของค่าพลังโจมตี เป็นรูปแบบการโจมตีที่เป็นในรูปทรงกรวยนั่นเองนะครับ ส่วน skill พื้นฐานนะครับก็จะเพิ่มค่าโจมตีนะครับ 41.4% นะครับทุก 30 วินาทีนะครับเป็นเวลา 20 วินาทีด้วยนะครับ ส่วน skill ติดตัวนะครับก็จะเพิ่มอัตราความเสียหาย critical นะครับ 26.6% เลยนะครับ ตัวถ้าเกิด skill รองเนี่ยนะครับมันต้องปลดล็อก 3 ดาวก่อนนะครับ เมื่อปลดล็อก 3 ดาวแล้วนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 12.8%ของค่าพลังโจมตีนะครับ ตัวที่ 2 ครับในตำแหน่ง striker นะครับฮินะในระดับ 3 ดาวครับ skill ulti นะครับก็จะเป็นสร้างความเสียหาย 1,208%ครับโอ้โหโคตรแรงเลยครับ แล้วก็โจมตีในรูปแบบทรงกรวยนั่นเองนะครับ skill พื้นฐานครับก็จะ reload กระสุนทันทีเมื่อใช้กระสุนหมดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าโจมตีนะครับ 39.9%เป็นเวลา 16 วินาทีนะครับ skill ติดตัวนะครับก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับถึง 26.6%นะครับ ส่วน skill รองเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 5.2%นะครับของค่าพลังโจมตี โดยจะโจมตีศัตรูที่แบบไม่กำบังตัวนั่นเองนะครับหรือไม่มีกำแพงบังอ่ะนะครับง่ายๆนะครับ ตัวที่ 3 ครับอิโอริครับในตำแหน่ง striker ครับระดับ 3 ดาว skill ulti นะครับยิงกระสุน 3 นัด แต่ละนัดเนี่ยสร้างความเสียหายถึง 666%ครับโจมตีในรูปแบบทรงกรวยอีกแล้วนะครับส่วน skill พื้นฐานนะครับก็จะสร้างความเสียหายเนี่ย 436%นะครับของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 เป้าหมายนะครับทุกๆ 25 วินาทีนะครับ skill ติดตัวนะครับก็จะเพิ่มค่าความแม่นยำนั่นเองนะครับถึง 26.6% นะครับส่วน skill รองนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมครับ 3.1% ของค่าพลังโจมตีนะครับจะโจมตีในขณะที่ตัวเองนะครับไม่กำบังตัวนั่นเองนะตัวที่4ครับอารุครับในตำแหน่ง striker ระดับ3ดาวครับ skill ulti นะครับสร้างความเสียหาย 521% ของค่าโจมตีนะครับให้กับศัตรู1เป้าหมายและสร้างความเสียหายถึง 554% ครับของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูที่อยู่ในรัศมีของ skill เนี่ยนะครับ skill พื้นฐานนะครับสร้างความเสียหายถึง 290% ครับของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายทุกๆ25วินาทีครับและยังมีโอกาส 50% ที่จะสร้างความเสียหาย 476% ของค่าพลังโจมตีของเรานะครับให้กับศัตรูที่อยู่ในรัศมี skill ติดตัวนะครับเพิ่มอัตราความเสียหาย cri เข้าไปอีกครับถึง 26.6% ครับส่วน skill รองนะครับจะเพิ่มค่า critical นะครับ 38.3% ขณะที่ใช้ skill ulti นั่นเองนะครับตัวที่5ครับคารินครับในตำแหน่ง special นะครับระดับ3ดาว skill ulti นะครับสร้างความเสียหาย 1,099% ครับของค่าพลังโจมตีโดยจะโจมตีศัตรูเนี่ย1เป้าหมายและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมครับ 625% ให้กับศัตรูที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผมว่าถ้าเกิดเอาตัวเนี้ยไปตีบอสน่าจะดีนะเพราะว่ามันเขียนว่าเป้าหมายขนาดมหึมาเนาะนะครับส่วน skill พื้นฐานนะครับสร้างความเสียหาย 424% ของค่าพลังโจมตีนะครับให้กับศัตรู1เป้าหมายทุกๆ40วินาทีนะครับและยังมีโอกาส 50% ที่จะหมดสติได้ด้วยเป็นเวลา 3.1 วินาทีครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าโจมตีอีกครับ 26.6% skill รองครับเพิ่มค่าโจมตีให้กับฝ่ายเรานะครับ 17.3% นั่นเองนะฮะตัวที่6ครับฮารุนะในตำแหน่ง striker ครับระดับ3ดาว skill ulti นะครับสร้างความเสียหาย 887% ครับของค่าพลังโจมตีจะโจมตีในรูปแบบแนวเส้นตรงนะครับแถมยังลดความเสียหาย 10% ทุกครั้งที่เจาะเกราะศัตรูได้ด้วยครับโดยจะลดลงต่ำสุดที่ 30% ครับของค่าความเสียหายที่เราทำได้นั่นเองนะฮะ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 380% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายครับทุกๆ30วินาทีนะฮะ skill ติดตัวครับเพิ่ม HP ได้ด้วยนะถึง 26.6% ครับส่วน skill รองครับหากเราไม่เคลื่อนที่เนี่ยจะเพิ่มค่าพลังโจมตีเข้าไปอีกครับอีก 19.1% นะฮะตัวที่7ครับซึบากิในตำแหน่ง striker ระดับ2ดาวครับ skill ulti ครับเพิ่มค่าป้องกัน 44.9% ครับเป็นเวลา 30 วินาทีนะครับและยังยั่วยุศัตรูในรัศมีได้ด้วยถึง 6.2 วินาทีนะฮะ skill พื้นฐานครับเมื่อ HP ต่ำกว่า 30% เนี่ยจะฟื้นฟู HP นะครับ 663% การต่อสู้ละ 1 ครั้งนั่นเองนะฮะ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าป้องกัน 26.6% ครับส่วน skill รองนะครับถ้าเราปลดล็อก 3 ดาวได้นะครับจะลดความเสียหายที่ได้รับนะครับขณะที่เราเนี่ย reload กระสุน 45.6% นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าแทงเลยอะแทงได้ดีเลยสำหรับตัวนี้นะครับและมาถึงไฮไลท์กันดีกว่าครับถ้าเกิดเราจะรีหาเนี่ยรีหาตัวไหนดีเพราะในเมื่อ rank S เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันผมขอยกตัวอย่างสัก 2 ตัวนี้ก็พอครับถ้าเกิดจะรีหานะคนแรกเนี่ยที่จะต้องรีหาเลยนะครับฮินะครับที่จะต้องรีหาในตำแหน่ง striker นะครับระดับ 3 ดาวครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับส่วนตัวที่ 2 ครับ striker อารุนั่นเองนะครับในระดับ 3 ดาวนะตัวนี้ก็น่ารีหานะครับอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับถ้าใครเปิดหา 2 ตัวนี้ได้นะครับพอแล้วนะครับคือไม่ต้องรีแล้วนะครับ2ตัวนี้คือแบบใช้ยาวๆเลยนะครับโดยเฉพาะฮินะโหดมากนะครับส่วนอิโอริเนี่ยผ่านด่านค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ความโหดเนี่ยไม่เท่ากับ 2 ตัวนี้แน่นอนก็ขอแนะนำเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ tier list ในระดับ rank S นะครับและตัวที่น่ารีหานะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับใช้เวลาในการรีหาเนี่ยไม่นานนะครับขอให้ทุกคนได้แต่ตัวดีๆนะครับโดยเฉพาะฮินะกับอารุนะย้ำนะครับและถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรดีๆอีกเกี่ยวกับเกมนี้นะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับจะออกคลิปมาแบบรัวๆกระหน่ำเลยนะครับส่วนใครที่อยากรู้ข้อมูลเกมนี้อยากรู้อะไรนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ